ผู้ช่วย
ครับอะไรแม่หลวง
แค่อย่างหั่นน่ะบอกไปใส่บาตรกะป้าไปใส่บาตรอะ
ค้านไปนะแม่หลวง
อย่างใดไปใส่บาตรก็ขี้ข้าน แล้วตัวเจ้าอะไปจะได้ฉันหยัง
แม่หลวงถึงเฮานะ บาทอะ ตัวเปิ้ลน่ะก็ตึกลัวดีๆลำๆฉันเบ้อเบ้อเบอเบออะ
อู้อย่างใด เจ้าบ้านแบบไปใส่บาตรแล้วตู้เจ้าจะเอาของที่ไหนมาฉันฮะ
ก็กล้าครัวที่ป้าสร้อยเอาไปใส่บาตรนะครัวที่ป้าสร้อยเอามาตานให้ตุเจ้านะหมดหมู่บ้านหนองผักบุ้งนี่ไผก็ถึงสู้ป้าสร้อยมาได้สักคนนะ
โอ้ยสุขาเว้ยบ่ฮู้ลูกเจ้ามาใส่บงใส่บาตรกับเปิ้นพองล้อ สุขาวตื่นตื่นตื่น มาใส่บาตรพ้อง โอ้ยข่าวมูนี่ ลูกควายกันแต่ว่า โอ้ย สุขาเอ้ยตื่นกันเนอะตื่นกันมาใส่บงใส่บาตรมาเร็ว จะไปลูกควายกันแต่ว่านี่นี่นี่มาพอป้าซอยเป็นตัวอย่างนี่เนอะป้าซอยนี่นะใจบุญสุนทาน ใส่บาตรตึงวันนะ มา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 สู ไม่ตื่นกันพวกเนี่ยเนี่ย ไก่ไก่ไก่
ครับป้า
ไก่ตัวยังมาบอกจะปุแม่ตัวมาทำบุญใส่บาตรเลยพ่องลูกก็ควายน่ะเลยมาได้มีบุญมีอย่างกับเปิ้นสักเจือน่ะ
เออ ป้าอันแม่ไกอะครับแต่คืนน่ะแกเข้าเวรดึกก้าออกเวรมาเมื่อตีสี่นี่ครับป้าเลยถ้าจะท่านลุกบ่ไหวอะครับ
เข้าเวรเข้าเวรก็ลูกมานึ่งข้าวเป่าไฟเตรียมของกินใส่บาตรก็ได้หรอ เนี่ย มันบ่ทำบุญสักเตื้อนะฮะว่านะมันเลยเนี่ยการอีดจะเอียกะบ่มีบุญกั้มบุญจูกับเปิ้นน่ะ
ครับครับครับอันเดี๋ยวไกจะบอกแม่ให้เนอะป้าเนอะ ไกขอตัวก่อนนะครับ
เออเออ โอ้ เฮ้ยสู่เขานี่นะตึ้งบัดลูกมาใส่บาตรแต่เนาะ โอ้ย ฮะ ไก่ มาใส่บาตรกะ
ครับป้า
โอ้ยก็ไม่ใส่บาตรก็ข้าจะเตียวไว้ๆแหละเตียวบิดก้นไปบิดก้นมานะไม่ได้จะถือสักตัวหาพระจะมาแล้วน่ะเข้าใจบ่อยๆ
ครับครับ
เฮ้ยเนี่ยนะ พ่อแม่บะสั่งสอนเนี่ยอย่างกับบัจ้างนะกะ เออ แล้วอย่างมาใส่บาตร
อ๋อวันนี้มีข้าวนึ่งละก่อแคบหมูครับผมแล้วก็น้ำพริกตาแดง
โอ้ยไก่เอ้ยไผ่บ้าสักเตื้อ เอาน้ำพริกแคบหมู ข้าวนึ่งมาใส่บาตรอีแล้วยังมาเอาจีนเอาปลาทอดมาใส่พ่อง นี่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 พอปลาเนี่ย จีนทอดปลาทอด จีนนี่นะติ้นบะเละบะเล่นปลาเนี่ยตัวใหญ่ เอาอีพ่องกะมีก็แคบหมู ทำโบ ป้าว่านี่นะถ้าป้าบ่มาใส่บาตรนี่นะ เจ้าจะไม่ได้หักเลือด
โอ้ป้า ผู้เจ้าเป็นฉันมาใช่กะครับ
เออ เออ ก็ตัวนะกะเยี่ยมอย่างมากับเยี่ยมมาก็พอมาป้าก็อู้ผิดอู้ถูกอ่ะ
เอออันอันอันก็สุมาเถอะครับ ไกลพิษเนาะ
เออแล้วเกียมอย่างมาน่ะมีกระทูบ แล้วข้าวตอกดอกไม้ เตียนเรามีไหนแล้วมาเตรียมมาก็พร้อมพร้อม หูก็เวลาไปใส่ขันแก้วตั้งสามเนี่ย เนี่ย เปิ้นใส่ดอกไม้นำเตียนเอาดอกใส่แล้วก็ก้อยเอาเตียนแล้วก็เอาธูป เฮาก็ต้องเตรียมมาพร้อมกันเดี๋ยวใส่บาตรแล้วไปใส่ขันแก้วก็ตั้งสามแผ่น่ะแล้วอันอย่างอ่ะอุ้ยเกียมมาเห็นแต่อ้อน่าจะได้บุญว่ะเดี๋ยว
ครับป้า
ฮ่าตุ๊เจ้ามาละตุ๊เจ้ามาละ
พอเอาเติบแม่หลวงจะเอี้ยไก่นะตึ้งมาแปลกใจนี่อย่างเจ้าบ้านบ้านเฮานะถึงมาค่อยไปใส่บาตรกันก็ย้อนป้าสร้อยนะกะเขาน่าจะป้ากันดาป้าสร้อยก็กลัวเป็นบาป ไม่ได้เหีย
น่าจะไปยุ่งกับเปิ่นนี่หยังก็ต่างคนต่างใส่เปิ่นจะเนี่ยได้ก็แล้วแต่เปิ่นแน่
แกบอกไปแกบอกไปแม่หลวงแกไป แม่หลวงไปใส่บาตรแม่ก็
อ๋อ
อันรอนี่กำเดี๋ยวมา
อะยังได้หำหมอ ฮะรออย่างหมอ
กำเดียวกำเดียวรอฮะนะ
มันจะยุ่งเต้นอ่ะ อย่างของมันนี่ฮะ
มาแล้วมาแล้วแม่หลวงมาแล้ว
อย่างใดนี่ฮะ
นี่แม่หลวง อันจะไปใส่บาตรมาก่อนไปฝากครัวไปใส่บาตรตัวอ่ะ
ไอ้อย่างฝากกันใส่บาตรก็มี
แม่น
อ่ะนั่งลง
ฮะ
นั่ง
นั่ง
นั่งแหละอ่ะ
นั่งยังไง
เอาใส่นี่อ่ะใส่ ไหว้สายก่อนแล้วก็ยกมือใส่สาธุเนี้ย
สาธุ
อ่ะใส่
ใส่
ใส่เลย อ่ะ ฮับปอนเนอร์
รู้แล้วนะ
สัปปีติโยวิวาสันตุสาภาโลโกวินาสตุมาเต
เฮ้ยแม่หลวงบัดใจตู้เจ้า
โอ้
โอ้โหเนี่ยอย่าไปเรื่อยนะฮะ
จะป้ากับมาเป็นบาปกันเนี่ยหมดเสียงเนี่ย กระตัวนะกะไปใส่บาตรคนเดียวกับใส่อ่ะถ้าจะฝากแม่หลวงไปใส่แล้วตู้เปิ่นปั่นปอนมาแม่หลวงก็ต้องมาปั่นปอนให้ตัวยายอี้อ่ะ ไปคนเดียวปะ
บ่าไปบ่าไปเอาไปแม่หลวงไปเถอะไปแล้วก็แม่หลวงนะไปใส่บ้านแล้วก็ช่วยจัดการป้าสร้อยกำเนิดแกขี้ค้านหัน
ใจแม่หลวงไปใส่บาตรฮื้อแถมบะป้อฮื้อแม่หลวงไปจัดการป้าสร้อยให้หนุ่มกำ
อืม
เออบาปหนึ่งบาปสองแต่สู่เขานี่นะวิ
ไปขาใจไปหาป้าแม่หลวงไปป้าสร้อยรอให้ละก้า
ป้าป้า นี่ วันนี้นะมาช่วยกันย่ากินเนอะจะได้บุญหลายๆงานวัดมีงานบุญนะเนอะป้าเนอะ
ได้กันแม่หลวงทำบุญน่ะป้าตึงชอบทำอยู่ละป้าเป็นคนใจบุญสุนทานแล้วแม่หลวง
อืมดีละป้าเอ๊ะวันนี้ผู้ช่วยมันจะย่าอย่างก็ขนมเส้นน้ำเฮ็ดทอไปหนาป้าช่วยมันเนอะ
ขนมเส้นน้ำเห็ดถอบ มันเป็นอย่างไรอ่ะป้าบอกเคยสักเตือนแม่หลวง
มานี่ป้าเดี๋ยวไกด์อ่ะจะสอนป้าย่าเองป้านี่นะประท่านสมัยกระเปิ้ลเสร็จเลยเนี่ย มามานี่ อ่ะนี่พอครัวนี่อันนี้ครัวมูนี่นะเดี๋ยวช่วยกันเกียมครัวเนอะ อ่ะป้าเดี๋ยวป้าพักนี่นะไปไซส์ก่อนเนอะอ่ะไซส์ ไซส์เหีย เออไซส์แล้วนะก็ไม่ล้างล้างดีๆเนอะ ไซส์อ่ะไซส์อ่ะไซส์เอาไก่ยอดไซส์เอาไก่ยอดบาดใจอันนั้นมันเห่าแล้วมันแกแล้วไปกินได้ยังไงไซส์ไก่ยอดนั้นเออนั่นโอ้ยใส่ผักก็ใส่บาดจ้างมาเดี๋ยวนี้นะอย่างใดเนี่ยไปเร็วเป็นการนะก้าเอาให้ทอดนี่ไปล้างลงไปไปไปล้างพ้นล้างดีๆนะล้างทั้งเสี้ยงเนอะขี้ดินเต็มฮะน่ะ อันนั่งล้างดีๆอ่ะล้างให้ทอดก็นั่งล้างดีๆอ่ะเออฮั่นนั่งฮั่น โอ้ยยังอยากก็เฮ้ยได้บอกอ่ะปะตกหมดเสี้ยงตาอ่ะล้างมามานี่ เออมันไปหมดอย่างนี้เนี่ยก็ขี้ดินแต่นะไปไปไปไม่ไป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 เอามันหมดหมดโอ้แล้วล้างหอมเตรียมมาเนอะ หอมเตรียมเฮ้อกำฮะ ซ้อหาในถุงหน้าฮะนะมีก็ อันนั้นมันพริกแห้งโอ้โห ฮั่นฮั่น คาใจอะคาใจอะป้าอู้ นี่อย่างจ้านะเออ อืมไปไปไปล้างพ่นล้างพ่นล้างพ่นคาใจคาใจ เนี่ยไอ้อย่างก็พ่นได้เป็นปากกับปะตกหมดเสียงเออเปิงอะเปิงอะทำโมไอ้เตอะ บาดใจเอาหม้อพ่นกะหม้อพ่นหม้อหูพ่นตั้งน้ำอ่ะแฮมอันกับไปก้มอย่างนั้นนะป้าเหยบนพ่นบนฮะน่ะห้อยอยู่บนฮะน่ะหม้อเบอร์ซาซีฮะน่ะ บนบนบนหัวฮั่นเออ โอ้โหอโมเธอเป็นปากกันเนี่ยบ่ได้นะโอ้บ่ได้เรื่องบ่ได้ราวสักอย่างอย่างใดเนี่ยฮะ เออมันไปได้อย่างฮะน่ะโอ้เอา มันน้อยฮะน่ะเอา โอ้ลอมลงปนหมดอะกะ แล้วใส่น้ำเอาน้ำอย่างใส่เนี่ยบ่ได้นะฮะ ฮะ ใส่น้ำนักๆใส่น้ำเกิงหม้อฮั่นเออ ใส่ไป นั่นพอนะโอ้ล้างถั่วงอกถั่วงอกเออไปไหนไปไหนมานี่ก่อนมาพอนี่นะนะนะพอถั่วล้างถั่วงอกนะป้นน้องใส่เอานี่ออกทั้งเสี้ยงดำๆเนี่ยถั่วเนี่ยออกทั้งเสี้ยงเหลือก้านขาวๆฮั่นมอมอ เนี่ยอย่างมันปลานี่พ่องก้าโอ้เนี่ยกินเนี่ยว่าเนี่ยมาดีๆก้าเนี่ยไปฮั่น เราไตดีๆใส่กำก้านออกฮั่นโอ้ วู้วู้ได้เรื่องได้ราวสักอย่างนะเฮ้ย ร้านนี่อย่างใดนะโอ้ซอยย่อยๆซอยโอ้ซอยใหญ่ฮะเนี่ยผักป้อมนะฮะเออกินตึงก้านก็จะได้ไปเดี๋ยวนะฮะ โหป้า
เฮ้ย แม่หลวง ป้าบ่เอาแล้วนะบ่ไหวแล้วป้าถ้าบ่ได้บุญนะแม่หลวงผู้ช่วยอะบ้าป้าบ้าแตะบ้าบ้าจ้มอยากกูยางอ่ะโอ้ยเจ๊ป้าบ่ม่วนแล้วเนอะแม่หลวง
ป้ามันก็ยังกันนะกะ กะที่หนที่อ่ะเจ้าบ้านไปใส่บาตรอ่ะป้าจมแสมฮือเจ้าบ้านขนาดนั้นน่ะแล้วไผ่มันจะไปม่วนป้า
แต่ป้าเฮ้อ กำเนี่ยป้าหูระยังว่าคนอื่นอ่ะเปิ้ลหูซึกอย่างใด หึ
ผู้ช่วย ป้าเป็นจ้านแต้ๆเลยกะ
แต่
เออเออเอออันป้าก็ขอสุมาเนอะป้าขอสุมาเนอะแม่หลวงผู้ช่วยป้าขอสุมาเนอะป้าบ่ได้ตั้งใจแต้ๆอะ
แต่มันเตอป้าอันที่แล้วไปแล้วก็คือมันแล้วไปเหียวันหน้าไปตั้งหน้ากับท่านใหญ่อย่างอี้แหมซ้ำกับตาอันนะป้า
เจ้าแม่หลวง
ดีละเอามานี่เขาไปจดกันยากกินดีกว่าจะได้บุญกับกูคนมุดหมูเนี่ย
ป้าป้าป้า
มันมาด่าละไม่ต้องกลัวมัน
บาดาละบาดาละรอบเนี่ยถ้าป้าอู้หูเรื่องนะก็จะบาดาแล้ว อือหือ อืม อร่อย
ชิมพอเราไปได้ เนี่ยไปกิน บะ
บ่เคยกินแต่แม่หลวง
นี่มัน มันเหมือนน้ำยาปลาน่ะ
อืม ผู้ช่วยหม้อเนาะ
อร่อยมากหนอปากบาจางป้าห้ามจวนอู้แต่กินข้าวอยู่
อืม
มันจะแก้ม
อืม อืม
ต้องใส่พริกแกงแม่หลวงนี้ตัวถึงจะลำ
อืมเนาะเนาะล้ำเต้ล้ำเต้
อืม
สักพัก
อร่อย
ใครอยากให้แม่หลวงทำหนังกำเมืองต่อไปก็สนับสนุนตรงนี้เจ้ากดปุ่มขอบคุณนะเจ้านะมันจะมีพอว่าเขาจะสนับสนุนกี่บาทเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทเนาะเขาก็เลื่อนพอไปเรื่อยๆสูงสุดที่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนาะเขาก็กดเนาะเลือกได้สมมุติหกสิบเก้าบาทสนับสนุนกดเนาะ อ่าเรียบร้อยมันจะชำระเงินสำเร็จอ่าก็จะขึ้นหน้าแมวส่งตัวอี้นะเจ้าถือว่าสนับสนุนแม่หลวงเรียบร้อยแล้ว